สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสู่คู่สู่คน สบายดีจ้า พบพ้อกับพอลล่ารากินีกะสวยกะยังคนสักหลาย พบพ้อกันยามค่ำๆ พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแคมของยามค่ำสบายดีนะพี่น้อง นี่ นี่ บรรยากาศดีจ้า มื้อนี้นางสิลงมาใส่มอง บ่ได้ใส่มองหลายมื้อหลายฟ้าหลายหนแล้วพี่น้อง มาใส่เบิ่งว่าสิได้นำปลาเขาบ่ปลานะ พี่น้อง ปลาแดกกะเบิดแล้ว ให้อาบราไปกระปุกหนึ่ง เมื่อวานก็ให้บ่าวเจไปจ้า นางก็เลยลงมาหาเพิ่ม หาปลาแดกปลาของเพิ่มพี่น้อง เพื่อสิได้ไปฝากต้อนหมู่คู่ หรือว่าฝากต้อนเอฟซีแต่ไกลแต่ไกลอยากกินปลาแดกปลาของ โอ้ย น้ำคืองามแท้ยามแลง พี่น้องไปเบิ่งไปชมวิวธรรมชาติยามแลงนำกันจ้า สวยงามธรรมชาติ โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศดีขนาดยามแลง แคมของ มีศาลาแคมของพร้อมเด้ คือมีหมอน คือมีผ้า ผู้ใดมาอยู่ กำลังสิกางมองจ้า นี่ก็ลูกชายข่อย นี่ลูกชายข่อยฮู้จักความแล้วเด้อ บัดนี้บ่ต้องบอกก็สบายดีโลด มากางมองกับลูกชายหล่ากับน้องชายหล่า สิมีบ่อนกางบ่ล่ะ มื้อนี้กางบ่ไกล กางอยู่ท่าแหละ ไปกางไกลแล้วบ่ยัง เจ้าหลักยาม ที่ยังองลงองลองอยู่นะ ว่าแต่คนหมดน้ำ พี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ แคมของแคมท่า บรรยากาศดีขนาด พี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อจ้า พาพี่น้องมาชมวิวธรรมชาติยามแลงแคมของ ว่าบรรยากาศมันดีส่ำใดพี่น้อง ตานั่งกินหมูกระทะแคมของเนาะพี่น้องเนาะ ไปะตะ สวยงามธรรมชาติ ตักทิ้งน้ำตกลังลินสูงสันดังก้อง พี่น้องเบิ่งแหม บรรยากาศคืองามแท้ สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง น้ำของก็ขึ้นจักหน่อย ฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งไทยเด้อจ้า พี่น้องเอ๋ย บ้านนาสีดา อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญจ้า พี่น้อง บ้านพี่เมืองน้องก็บ่ไกลบ่ไกล น้ำโขงก็จังซี่แหละพี่น้อง คันบ่มีลมน้ำก็สินิ่ง คันมีลมก็สิมีคลื่นแหน่จักหน่อย ชาวประมงก็สิใช้เฮือแบบนี้เนาะ สำหรับหาปูหาปลาหรือไปมาหาสู่ ก็บ่มีเรือลำใหญ่ดอกเนาะ มีแต่ส่ำนี้ ลำหนึ่งก็บรรจุได้ประมาณ 8 ถึง คันลำนี้ก็สิประมาณเจ็ดแปดคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนก็ถ้าไปหาสู่กันก็สิใช้เฮือนี่แหละจ้า ว่าสิขนสินค้าขนอิหยังก็ใช้เรือนี่จ้า เวลาไปซื้อของซื้อของพี่น้อง เป็นสินค้าชิ้นใหญ่เขาสิส่งข้ามด่านใหญ่สะพานพุ้นล่ะจ้า แต่สำหรับเฮาก็ไปซื้อแต่พวกของค้าของขาย ขนมขนม หรือว่าอิหยังต่างๆ นานาเลยแหละพี่น้อง ก็ไปส่งผู้ส่งคนไปเยี่ยมไปมาหาสู่กันพี่น้อง ก็สิใส่เรือหางยาวจ้า ธรรมศาสตร์ยามแลง
แม่
ฮะ
รถเคนสองอัน
สายรถเคนสองอันนะ
น่ะ
แม่นบ่รถเคนหรือรถจก
รถเคน รถจกเพื่อรถจกนะ
รถจกก็มีบ่ เขาเจ้าเฮ็ดหยังล่ะ
เฮ็ดทางเลย
บ่ กำลังลงมือกางมองพี่น้อง โอ้ คืองามแท้เบาะท้องฟ้า ธรรมชาติแคมของพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมากางมองให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า เพราะเฮาบ่ได้กางมองดนเลยเด้ บ่ได้เห็นคลิปกางมองเนาะ มื้อนี้ก็สิมากาง เพราะว่ากางช่วงนั้นปลามันเริ่มบ่มีแล้ว ปลามันเริ่มบ่มีแล้ว ก็เลยอันนี้ ก็เลยหยุด ก็เลยรื้อมอง แต่บัดนี้ก็ได้ข่าวว่าปลาขึ้นอีกแล้ว ก็เลยพากันมากางเบิ่งว่ามื้ออื่นมันสิได้บ่พี่น้อง มื้ออื่นจะมาเบิ่งนำกันเด้อจ้า ว่ามื้ออื่นสิได้ปลาบ่จ้า ละ เฮ็ดรถอีหยังล่ะ รถอีหยัง รถอีหยัง
รถเคน
แม่นบ่รถเคนนะ มันเป็นจั่งใดรถเคนนะ
มันเป็นจั่งนี้คือกัน
บ่ เนาะ กำลังใส่มองอยู่ ใส่มองก็ใส่รอดก้องเฮือเด้อจ้า ใครแน่แต่อากาศบ่เย็น อย่าลงไปเลิกเด้อลูก
เอาลง
น้ำโขงนี่แคมท่ามันสิบ่เลิกพี่น้อง ออกไปสักประมาณ 2 เมตรมันจั่งสิเลิก 2 ถึง 3 เมตร อย่าออกไป 2 ถึง 3 เมตรจั่งสิเลิก บ่ออกจากฝั่งไป 3-4 เมตร กับเพียงจักกะแลของน้องชายเพิ่นนั่นแหละ นั่นเด้ เนาะ มันสิเปียก เห็นน้ำแล้วก็อยากเล่นน้ำ ลามาแล้วบักหลาสิกินไข่พะโล้บ่ ไข่หยังเกาะ
นั่งเรือไป
ไข่หยังเกาะ
พะโล้
ฮะ เว้าดังๆ ดู
แม่เขานั่งเลย
นั่งรถ ไข่หยัง
ไข่พะโล้
เว้าดังๆ
ไข่พะโล้
ไข่กะโล้ ผู้ใดฝากมาให้กิน
อ้าว
ขอบคุณเพิ่นดู
ขอบคุณ
ขอบใจหลายๆ เด้อ
ขอบใจหลายเด้อ
ที่ให้ไข่พะโล้
ที่ให้ไข่พะโล้
ไข่กะโล้พี่น้อง ไข่กะโล้กิน มาแล้วสิได้กินไข่พะโล้จ้า มีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้น้องต้ากินไข่พะโล้ ว่าน้องต้าเพิ่นอยากกินไข่พะโล้พี่น้อง จ้า
โอ้ย ทิ้งเราไปแรง
กำลังกางมองไปเรื่อยๆ ฝั่งของก็หกพี่น้อง ฮอดยามฝนแล้วคนบ่ได้ปลูกเครื่องปลูกของแล้วต้นไม้มันขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นผักส้มป่อยพี่น้องเอ้ย ผักส้มป่อย หนามก็หลายพร้อม พี่น้อง บรรยากาศริมฝั่งโขงยามแลงจ้าพี่น้อง นี่จ้า อันนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำจ้า ศาลาของวัดนั่นเองริมน้ำพี่น้อง นี่แหละค่ะ บรรยากาศแคมของยามค่ำๆก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ แต่อย่าปูเสื่อตีวงเท่าเดียวเนาะ น้ำโขงเวลาขึ้นเต็มที่สิบ่ขึ้นสูงปานใดเด้อพี่น้อง ก็สิเลยท่านี่ลงไปประมาณเมตรหนึ่ง สิบ่ขึ้นถึงฝั่งเนาะ บ่เคยท่วมวัด เพราะบางคนก็เคยถามว่าท่วมวัดบ่ บ่เคยจ้าพี่น้อง น้ำบ่เคยท่วมวัด บรรยากาศยามค่ำๆ พาชมวิวพี่น้อง น้องชายก็กำลังใส่มองอยู่ นางก็สิพาพี่น้องชมวิวแคมท่าแคมของไปก่อนพี่น้องเอ้ย กับลูกชายข่อยปะ ย่างละ น้ำก็สิขึ้นฮอดแต่แถวนี้แหละ บ่ท่วมดอกพี่น้อง ว่าฝั่งโขงอะมันสูง มันชัน น้ำก็
พ่อ จ้ะ อีพ่อไปกับทางรถ รถนะ รถเฮ็ดทางลงนะ
อยู่ไสลูก รถดูดทางลงนะ
นะ เรื่องนะทาง นะ ไม่แตะ
รถดูดมาได้ไสไปเฮ็ดทางลง ใส่พ่อไปใส่ พ่อไปใส่ ชมวิวแคมท่าแคมของพี่น้องเอ้ย มากะมากะลูกชายโทนของข่อย ใส่ลงทางใดล่ะ แม่นบ่ มันบ่ไกลโพดบ่
ไกลล่ะ บ่ไกล
มองสิยาวฮอดพุ้นบ่ มองพ่อมึงนะ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศแคมของแคมท่า กะพาชมวิว พี่น้อง บ่มีหยังหลาย ให้ชมวิวธรรมชาติแคมของไปก่อนเด้อจ้า เด้อจ้า ต้นม่วงก็ซอใหญ่ พี่น้อง เฮ็ดแนวใดสิกินข้าวแซ่บพี่น้อง นางละกินข้าวบ่แซ่บ เป็นคนเบื่ออาหาร นางละจ่อยลงเลย นางละ โอ้ย ย่านจ่อยพี่น้องเอ้ย ต้องหายาเพิ่มน้ำหนักมากินตลอด เป็นคนเบื่ออาหารง่ายจ้า ทางลงห้วยลงขอก็สิบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้า ทางลงของ สวยงามธรรมชาติตักถิ่น ตกรังรินสุขสันนังกอง เจ้าบินอ่อนล้าหรือไหลหงฟ้า จึงมาเลียบดิน เจ้าอยู่พรหมินทร์ไหนเลยมาสิ้น แค่เพียงพรมแดนปิดกั้น อะไรจึงไม่ไผ่เมืองแมน มันสุกอยู่ล่ะ สุกบ่ คือหมากน้อย บักม่วงหยังเหรอ เห็นแคว้นเห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงาม เอาไปเก็บเอา ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดี ไม่มีรอใจ ด้วยเหตุไฉนฉันจึงเห็นเช่นความงาม ดินแดนแห่งเรามีแต่ระกำ มะม่วงต้นนี่คือหมากน้อยแท้พี่น้อง ม่วงกระสอ ลูกม่วงหยังวะ ก็แต่น้อยหยังก็เคยมาเก็บอยู่แล้วนะ บ่คือยังถามอยู่ม่วงอีหยัง หมากนี่มันซ้ำ นี่พี่น้อง แล้วเลย ใส่มองแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เฮือผู้ใดคือว่าปล่อยจนว่าน้ำหล่ม เจ้าบินอ่อนล้าข้าช่วยหงฟ้า เจ้าจนมีแรงพี่น้อง สลากม่วงน้อยนะ มันสุกอยู่
สุกตัวนี้
ใส่สุกบ่ ใส่เบิ่งว่ามันหน่วยใหญ่บ่
ใส่น้อย
ใส่น้อยส่ำใด ยื่นมาดู ใส่ยื่นเบิ่งดู ยื่นให้พี่น้องเบิ่งดู บักม่วงหยัง
บักม่วง เฮาก็บ่ฮู้ละ
เฮาก็บ่ฮู้แล้ว เอาบ่ฮู้บ่ บ่ฮู้คือเก็บ
เก็บเด้อ
ชื่อบักม่วงหยัง ม่วงน้อย หวานบ่ หวานหรือส้ม บักม่วงกะน้อย คนกะน้อย โอ้ย ตะเว็นขึ้นแล้ว
ใช้เกิบคนเดียว ไปขึ้น
พี่น้อง ตะเว็นค่ำลง
ไปขึ้นไป
มือจกธงกะย่างเลาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า พาชมบรรยากาศแคมของยามแลงจ้า มื้ออื่นจะมาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้ปลาบ่พี่น้อง มื้อนี้เบิ่งตอนใส่ไปก่อน ใส่ก็ใส่ยาก หมดน้ำใส่ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ สวัสดีจ้า